ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามีชื่อตอนว่า ริมูรุได้หายตัวไป หลังจากที่ริมูรุได้ทิ้งดีอาโบและสามสาวปีศาจเอาไว้ข้างหลังริมูรุก็ได้พุ่งตรงไปหาที่มิลิมอยู่ มิลิมก็ได้โจมตีอย่างสุดกำลังด้วยความโกรธของเธอ ปล่อยลงมาใส่นางฟ้าผมสีน้ำเงิน แต่ว่าการโจมตีแต่ละครั้งมันก็ได้ถูกเบนไปจากการป้องกันของผู้พิทักษ์ปราสาทเมื่อนึกย้อนกลับไปตอนที่ลูดาร่าได้ใช้ความสามารถนี้ริมูรุจำไม่ได้แล้วว่าความสามารถนี้สามารถเบี่ยงเบนหรือว่าสะท้อนการโจมตีได้ ริมูรุที่คิดเช่นนั้นเชียวก็ได้พูดว่า
เป็นไปได้ว่าความสามารถเดิมทีมีไว้เพื่อเป็นทักษะประเภท ผู้บัญชาการ เนื่องจากเป็นทักษะที่ใช้โดยผู้ที่ไม่จำเป็นต้องโจมตีโดยตรง จึงไม่มีความจำเป็นสำหรับเอฟเฟกต์นั้น โอกาสที่บุคคลนั้นจะทำการเปลี่ยนแปลงทักษะ เมื่อทำการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ คุณอาจคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ยืดหยุ่น มากขึ้นในตอนนี้
เธอหมายถึงนางฟ้าตัวนั้นก็มีความสามารถที่คล้ายคลึงกับเธองั้นเหรอ พอได้ยินริมูรุถามเช่นนั้นเชลก็ตอบว่า
อืม แม้ว่าจะไม่มีทางพูดได้อย่างแน่นอน แต่ความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นทักษะที่พัฒนาแล้วก็ไม่อาจปฏิเสธได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นริมูรุก็คิดในใจว่า หากว่าเป็นทักษะที่พัฒนาขึ้นมาจริงๆก็คงไม่น่าเหลือเชื่อเกินไป แต่ถ้าเป็นกรณีนี้นางฟ้าผมสีน้ำเงินจะเป็นอวตารของราชันแห่งความยุติธรรมคิงมิเคเอล หากลูน่าได้สูญเสียการควบคุมแล้วจริงๆมันเกิดมาจากการแทรกแซงของ ผู้พิพากษาคิงมิเคเอลสิ่งนี้มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยปัญหาตอนนี้ก็คือมันจะมีความสามารถขนาดไหนถ้ามันมีพลังในการคำนวณอย่างอิสระที่ทัดเทียมกับชิเอล มันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ที่น่ารังเกียจสามารถรับมือได้และต่อมาริมูรุก็ได้ถามชิเอลว่าเธอคิดอย่างไรมันคือตัวตนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเธอหรือเปล่า พอได้ยินริมูรุถามเช่นนั้นชิเอลก็ได้ทำท่าเหมือนจะถอนหายใจแล้วได้พูดว่าเปลี่ยนกับริมูรุก็พูดว่าอ้าวอาเจชิเอลเพิ่งจะปฏิเสธคำกล่าวนั้นไปโดยสิ้นเชิงหรือไม่ บวกกับความเย่อหยิ่งนั่นมันก็ทำให้ฉันสงสัยว่าเธอไปเรียนรู้วิธีการแสดงท่าทางแบบนั้นมาจากไหน นอกจากนี้เธอก็ยังดูถูกเหยียดหยามฝ่ายตรงข้ามด้วย มันให้ความรู้สึกเหมือนว่ามีออร่าของบิ๊กซอสอย่างใดที่รู้สึกมั่นใจอย่างมาก และฉันก็เข้าใจในสิ่งที่ชิเอลพยายามที่จะพูด เธอก็คงอยากจะพูดว่า อย่ามาเอาฉันไปรวมกลุ่มกับเจ้าพวกนั้น มันน่าจะเป็นแบบนั้นแน่ๆ และต่อมาริวโรก็ได้พูดกับชิเอลอีกว่า หมายความว่าเธอก็รู้วิธีจัดการกับศัตรูที่มีผู้พิทักษ์ปราสาทใช่หรือไม่ ริมูรุก็ได้พยายามที่จะสำรวจโดยไม่คาดหวัง แต่ชิเอลก็ตอบว่า
แน่นอน เกี่ยวกับเรื่องนั้นฉันได้วางแผนไว้แล้ว
ชิเอลก็ได้ตอบกลับอย่างไม่ได้ใส่ใจ มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของความเป็นจริง ริมูรุก็ไม่มีคำพูดว่าเธอน่าทึ่งแค่ไหน มันก็เป็นไปได้ไหมว่าตัวฉันจะไม่จำเป็นจริงๆ แม้ว่าความคิดดังกล่าวมันจะแล่นเข้ามาในหัวของริมูรุ แต่นั่นก็ไม่ใช่กรณีอย่างแน่นอน นี่คือที่ที่ริมูรุต้องปกป้องศักดิ์ศรีของเขา และยอมรับข้อเท็จจริงอย่างนอบน้อม และต่อมาริมูรุก็คิดอีกว่า ฉันจะไม่คาดหวังมากกว่านี้ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อเสมอว่า เธอจะสามารถถอดรหัสผู้พิทักษ์ปราสาทนี้ได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าฉันจะเชื่ออะไรก็ตาม นี่คือความสามารถของ เวลด้ามีอยู่แล้ว ซึ่งเราก็สามารถเอาชนะได้ด้วย การกำจัดลูกน้องของเวลด้า และฉันก็คิดอย่างนั้นอยู่ดี ณ จุดนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรมากแล้ว เนื่องจากเราสามารถทำให้นางฟ้าเป็นกลางได้ มันจึงเป็นความคิดที่ดีที่จะยับยั้งทูตสวรรค์ที่มีผมสีน้ำเงินเอาไว้อย่างรวดเร็ว ด้วยความไว้วางใจในตัวของชิเอล ริมูรุก็ได้ไปข้างหน้า และหยุดลงตรงหน้าของนางฟ้าผมสีน้ำเงิน หรือที่รู้จักกันว่าลูเซีย ในขณะที่ริมูรุได้ยืนอยู่ต่อหน้าเธอ และเธอก็ได้หันมาสนใจริมูรุและแสดงความสงบอย่างสมบูรณ์ แม้ในขณะที่เธอถูกโจมตีโดยมิลิม ฉันน่ะนะ ถ้ามันไม่ใช่จอมมารริมูรุฉันก็ได้รับแจ้งการมาถึงของคุณอยู่แล้ว คนโง่เขลาที่กล้าต่อต้านท่านเวลด้า อีกทั้งความน่ารำคาญของจอมมารผู้กล้าเข้ามาขวางทางข้า คนเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่า อืม นั่นก็เป็นเกียรติ เมื่อกี้เธอก็เป็นอะไรกันแน่ นางฟ้าหรือว่าอวตารของผู้พิพากษาคิมเคเอล หลังจากที่ถามไปริมูรุก็คิดในใจว่า ก็ไม่เป็นอะไรถ้าเธอไม่ตอบ และฉันก็แค่ถามแบบนั้น มันเป็นทางการเท่านั้น มันอยู่ที่ระดับของการรับรู้ข้อมูล มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไร และต่อมาลูเซียก็ได้ตอบว่า ดูเหมือนว่าการแนะนำตัวเองจะเหมาะสม และฉันก็คือ ผู้ที่ได้รับชื่อมาว่าลูเซียจากท่านเวลด้า อย่างที่เจ้าได้คาดเอาไว้ และข้าก็เกิดมาจาก ราชาผู้พิพากษาคิงมิเคเอล คงจะเข้าใจถ้าให้เรียกตนเองว่ามานัสสมมุติว่าการดำรงอยู่ขั้นสูงสุดของประเภทต่างๆ เธอก็ได้แสดงรอยยิ้มลึกลับจากใบหน้าที่สวยงามของเธอ ขณะที่เธอได้พูดในสิ่งที่เธออยากจะพูด ตัวตนของนางฟ้าผมสีน้ำเงินก็คือมานัสลูเซีย แต่มานัสฮะ ฉันก็รู้สึกประหลาดใจจริงๆที่มีมานัสที่นอกเหนือจากชิเอล และทันใดนั้นเชลก็ได้พึมพำว่า
สิ่งนี้ไม่เป็นที่พอใจนี่คืออารมณ์ของความไม่พอใจ
เชลก็ได้พึมพำออกมาดูเหมือนว่าเธอจะอารมณ์ไม่ดีบางทีเธอก็อาจจะรู้สึกได้ไม่มีความสุขกับความเป็นจริงที่ว่ายังมีอีกหนึ่งตัวตนที่อาจจะเทียบเท่ากับตัวของเธอเองได้แต่เมื่อมองดูเธอ เธอเริ่มเข้าใจจริงๆแล้วว่าอารมณ์ทำงานอย่างไรในตอนนี้ริมุรุก็เดาว่านี่ก็เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากแต่ริมุรุก็ไม่ได้เข้าใจประเด็นนี้จริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันก็คงจะสนุกที่ได้พูดคุยกับเธอในตอนนี้ขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นเชลก็ได้พูดว่า
เธอกล้าดียังไงถึงดูถูกมาสเตอร์ มนัสผู้ต่ำต้อยนั่น
พอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเป็นห่วงเป็นใยกันเหรือเนี่ยริมุรุก็ได้เก็บสำลักออกมาจากการที่เธอได้สะท้อนสิ่งนั้นมานัดผู้ต่ำต้อยนั่นมันเธอเองไม่ใช่เหรอดูเหมือนว่าเธอจะเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงนั่นและรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเธอจะเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงนั่นและรู้สึกเหมือนว่าตัวเธอจะผ่านจุดที่ไม่พอใจจนได้กลายมาเป็นความไม่พอใจที่ตัวลูเซีย และต่อมาริมุรุก็พูดว่าลูเซียเธอกำลังทำอะไรอยู่ทำให้เมลิมโกรธเพื่อที่จะครอบงำเธองั้นเหรอ พอเช่นนั้นลูเซียก็ตอบว่าฮือฮือดังนั้นเจ้าจึงได้มีความสามารถน้อยที่สุดที่เข้าใจถึงอย่างนั้น ท่านเมลิมเป็นลูกสาวของท่านเวลด้าผู้ยิ่งใหญ่และจากการล่มสลายของโลกด้วยการร่วมมือของเธอเธอก็จะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นมารดาของโลกแห่งใหม่เพื่อจุดประสงค์นั่นความทรงจำเล็กๆน้อยๆของเธอจึงไม่มีความจำเป็นความทรงจำที่สกปรกของโลกนี้มันก็ควรจะกลับคืนสู่สภาพของความว่างเปล่าและตัวเจ้าก็คือตัวแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความสกปรกนี่การดำรงอยู่ที่ควรได้รับการชำระล้างและฉันก็ควรจะให้คำชมแก่เจ้าเหมือนกันนะสำหรับการสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วตอนนี้มันก็น่าจะพอแล้วล่ะถึงเวลาที่เจ้าจะต้องพังพินาศแล้วจอมมารผู้ชั่วร้ายทำลายจอมมารตนนั้นซะท่านมิลิมเลกาเลียโดมิเนียน หลังจากที่ลูเซียหรือว่ามิคาเอลได้เปิดใช้ความสามารถของเขามิลิมก็ได้มีท่าทีแปลกๆและนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาได้ตั้งเป้าเอาไว้จริงๆตามคำทำนายของชิเอลมิลิมผู้ซึ่งกำลังโจมตีใส่ผู้พิทักษ์ปราสาทของลูเซียด้วยหมัด ที่อัดแน่นไปด้วยพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลโดยโจมตีแบบตรงไปตรงมาและมิลิมในตอนนั้นเธอก็ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่หรือว่านั่นก็คือสิ่งที่ดูเหมือนว่าเฮ้ยนั่นไม่ใช่การแสดงออกหรอกเหรอ พอริวตะโกนเช่นนั้นเชียวก็ตอบว่า
ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้น จากการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้มิลิมนาว่ายังคงควบคุมอารมณ์ของเธอได้อย่างเต็มที่
แม้ว่าจะดูค่อนข้างสมจริงแต่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันคือการแสดงทั้งหมดเธอก็ดูมีความสุขมากเมื่อมองเห็นตัวฉันเช่นกันที่เธอก็ได้ถอดสลับมือมังกรที่ฉันให้กับเธอเป็นของขวัญออกด้วยเพื่อไม่ให้มันเกิดความเสียหาย หลักฐานที่ดีที่สุดก็คือถ้าเธอได้เสียสติไปจริงๆเธอก็คงจะโจมตีเราเหมือนกันโดยไม่มีการยั่วยุซึ่งไม่เกิดอะไรขึ้นเลยในจุดนั้นเธอก็เป็นนักแสดงที่แย่มาก แม้ว่าเธอจะดูมั่นใจจริงๆว่าไม่มีใครรู้จักเธอแต่นั่นมันก็ยังค่อนข้างจะไร้เดียงสาสำหรับเธอ แต่นี่คือที่ที่ริมูรุก็ควรจะเล่นกับกลอุบายของเธอ และทันใดนั้นริมูรุก็พูดว่าอะอะมิลิมอย่าเพิ่งโดนครอบงำซิ หลังจากที่ริมูรุพูดเช่นนั้นเชียวก็พูดว่า
พูดเกินจริงเกินไปค่ะมาสเตอร์
ริมูรุก็ได้ถูกลงโทษโดยชิเอลสำหรับเรื่องนั้นดูเหมือนว่าตัวริมูรุจะไม่ได้เป็นนักแสดงที่ดีไปมากกว่านี้แล้ว เมื่อเห็นว่าตัวริมูรุจะจัดการกับคนที่ต้องสืบทอดความสามารถของ ผู้พิพากษาคิมเคเอลต่อไป ริมูรุจึงได้เดินหน้าและเตรียมมาตรการบางอย่างเพื่อต่อต้านความสามารถประเภทการครอบงำเอาไว้ล่วงหน้าซึ่งโดยธรรมชาติแล้วไม่เพียงแต่มันมีการแพร่กระจายไปยังมิลิมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงจอมมารคนอื่นๆอีกด้วยสิ่งนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเนื่องจากว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เกมหมากรุกที่เรากำลังเล่นอยู่ การที่พันธมิตรของเราที่ถูกโค่นล้มลงและกลายเป็นศัตรูของเรามันจึงเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากที่ต้องรับมือ เพื่อเป็นการตอบโต้ริมูรุก็ได้ไปหากีและให้กีสอนเทคนิคพลังจิตให้กับเขาทราบก็คือมันช่วยให้เราปลุกพลังจิตวิญญาณของอสูรให้สามารถต้านทานความสามารถเช่นกฎของราชาได้ตราบใดที่ผู้มีปัญหา ไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักนี่ก็คงจะเป็นอัตรารับรองของชิเอล เทคนิคนี้มันก็มีประสิทธิภาพเกือบเท่ากับการป้องกันจิตใจของชิเอล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถ้ามันอยู่ภายใต้สถานการณ์ปกติมันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเลยแต่ถ้าเมลิมได้เสียสติไปจริงๆสิ่งต่างๆมันก็จะแตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัดทีนี้ตัวริมูรุก็คาดหวังสิ่งที่เลวร้ายที่สุดและรีบไปเท่านั้น ที่จะกังวลตนเองโดยไม่จำเป็นดูเหมือนว่าเมลิมจะมีแผนอะไรบางอย่างและริมูรุก็ไม่ต้องกังวลว่าเธอจะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎของราชา ริมูรุก็ได้ฟังว่าเธอวางแผนอะไรเอาไว้ในภายหลังถึงเวลาได้ตัดสินใจว่าจะจัดการกับลูเซียอย่างไรเชียวก็บอกว่าเธอมีแผนการที่จะหลีกเลี่ยง ผู้พิทักษ์ปราสาทนั้นดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะจบลงโดยไม่มีปัญหาอะไรมากเกินไป นั่นคือความตั้งใจของริมูรุเมื่อริมูรุเริ่มได้เข้าสู้รบกับมิลิม แต่มิลิมนั้นก็ได้เข้ามาหาริมูรุจริงๆเมื่อริมูรุได้เห็นเธอยิ้ม ริมูรุก็รู้ว่าเธอทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจ มิลิมอาจจะจะต่อสู้กับริมูรุแบบจริงๆจนได้กลายเป็นเรื่องลำบากไปเสียแล้วมิลิมก็ได้ชักดาบของเธอออกมาและเริ่มโจมตีริมูรุริมูรุก็ได้ชักดาบคาตานะของเขาออกมาแล้วรับการโจมตีของมิลิมด้วยประกายไฟก็ได้โบยบินโดยรอบในขณะที่พวกริมูรุได้แลกดาบกัน อย่างดุเดือดเมื่อก่อนริมุรุก็ไม่เห็นแม้แต่การเคลื่อนไหวของมิลิมริมุรุก็ได้รู้สึกประหลาดใจจริงๆกับตนเองในตอนนี้ว่าเขามีการหายใจที่ดีและหากเป็นตัวเขาคนเดิมเขาก็คงจะรู้สึกชาไปหมดทั้งตัวเพิ่งจะถูกโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งจะทำให้ความแข็งแกร่งของตัวริมุรุลดลงอย่างมากในตอนนี้มันได้มีความแตกต่างในระดับของอาวุธของพวกริมุรุและริมุรุก็แค่เพิ่มพลังของร่างกายเท่านั้นตามคาดจะมีร่างกายที่คล้ายกับมังกรที่แท้จริงตอนนี้ริมุรุก็สามารถต่อสู้ได้อย่างเท่าเทียมแม้กระทั่งกับความรุนแรงที่ไร้เหตุผลของมิลิมสำหรับคนที่ยืนดูพวกริมุรุการแลกเปลี่ยนที่โกรธจัดจะดูราวกับว่าผู้ริมุรุกำลังดำเนินการต่อสู้เรื่องนี้อย่างจริงจังแต่ริมุรุก็บอกได้เลยว่าที่แม้แต่มิลิมก็ยังไม่ได้พยายามเลยเช่นเดียวกันกับที่ตัวริมุรุมีมิลิมก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการสร้างพลังเวทมนต์ที่สามารถใช้เป็นตัวเพิ่มสถานะได้สำหรับริมุรุแล้วมันจะเป็นพลังงานที่ว่างเปล่าของเธอ ไวกอสอาซาโทสพลังดังกล่าวมันก็จะถูกควบคุม จากภายใต้ช่องว่างจากนั้นมันจึงเป็นไปได้ที่จะอัดฉีดพลังนั้นเข้าสู่ร่างกายของตัวเขาเอง เนื่องจากร่างกายของริมุรุก็ประกอบไปด้วย Magic Essence เป็นส่วนใหญ่และนั่นก็หมายความว่าริมุรุจะเพิ่มพลังมากหากว่าเขามีพลังงานมากกว่านี้ และมันก็จะทำงานคล้ายกับมิลิมเมื่อระดับมันใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้ริมุรุก็ได้รู้สึกว่าสามารถเข้าใจความลับของสิ่งที่เคยถูกบอกมาว่าไม่สมเหตุสมผลได้และนั่นก็ควรจะเป็นส่วนสำคัญของมันและในขณะที่ริมุรุกำลังต่อสู้อยู่กับมิลิมด้วยเทคนิคของเขาในตอนนั้น มิลิมก็ได้พูดว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อกันหรือยังฉันสงสัยเฮ้ริมุรุได้ยินฉันไหม ริมุรุก็ได้รับข้อความกระแสจิตทันที ดูเหมือนว่ามิลิมพยายามที่จะสร้างการเชื่อมต่อกระแสจิตลับกับตัวริมุรุในขณะที่ยังคงต่อสู้อยู่กับริมุรุอยู่และนั่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารทางกระแสจิต เนื่องจากมิลิมไม่ได้เชื่อมโยงกับริมุรุผ่านทางเดินแห่งวิญญาณเธอจึงจำเป็นต้องใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อที่จะพูดคุยกับริมุรุถ้าเธอต้องการที่จะใช้มันนอกจากนี้ก็ยังเป็นไปได้ด้วยการจะส่งข้อความกระแสจิตแบบทิศทางที่ปกติ แต่มันก็มีอันตรายข้อความที่พวกริมุรุไม่ต้องการให้บุคคลที่สามได้ยินโดยสรุปถ้าคุณต้องการที่จะใช้ประโยชน์จาก การสื่อสารทางกระแสจิตจะต้องใช้เวลาและการเตรียมการพอสมควร ดูเหมือนว่าเมลิมจะค่อนข้างระมัดระวังมาระยะหนึ่งแล้วเพื่อไม่ให้ศัตรูของพวกเขาได้จับการเคลื่อนไหวของเธอได้ทั้งหมดนี่มันก็ยังคงอยู่ภายใต้ข้ออ้างอิงที่เธอถูกครอบงำและก็ยังโกรธมากอีกด้วยและต่อมาริวก็ตอบกลับไปว่าใช่ฉันได้ยินเธอฉันควรจะเล่นตามการแสดงของเธออีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นเมลิมก็ตอบว่าว้า ตามที่คาดเอาไว้ริโมรุเจ้าสังเกตเห็น ตอนที่เจ้าเข้ามาขวางข้าก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆข้าคิดว่าเจ้านึกว่าข้าถูกครอบงำไปรู้ไหม พอเช่นนั้นริวก็คิดในใจว่าอุ้ยปฏิกิริยาที่เกินจริงของฉันนั้นมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจริง ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินค่าเมลิมต่ำไปจริงๆและต่อมาริวก็พูดว่านั่นไม่ใช่เหรอมันชัดเจนมากใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจมากๆพอริวพูดเช่นนั้นเมลิมก็ตอบว่าอ่ะอ่ะใช่ใช่แล้วฉันสังเกตได้เลยว่ามันใช่ยังไงก็เพียงพอแล้วกลับไปทำธุระฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องเฟยและลูกน้องของเธอได้ไปต่อสู้กับลูเซีย และโดนลูเซียโจมตีไปซะก่อนหน้านี้แม้ว่าฉันจะไม่คิดว่ามันน่าเป็นห่วงแต่นายช่วยไปดูแลพวกเธอหน่อยได้ไหม พอเช่นนั้นริวก็ตอบว่านะเข้าใจแล้ว และเมลิมก็พยายามที่จะปกปิดความผิดพลาดของตนเองริมุรุก็ได้มองข้ามสิ่งนั้นด้วยหัวใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก่อนที่ริมุรุจะได้มาถึงที่นี่เฟยและเหล่าลูกน้องของเธอบางคนก็ได้พ่ายแพ้บางทีเมลิมก็อาจจะใช้สิ่งนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอโกรธเคืองและพวกเธอก็ยังคงได้รับบาดเจ็บเหมือนที่เมลิมได้พูดเอาไว้ และริมุรุก็ได้พูดว่าเดียโบนายได้ยินฉันไหม พอเช่นนั้นเดียโบก็ตอบว่าครับท่านริมุรุ พอเดียโบตอบมาริมุรุก็พูดว่าก่อนที่จะมาสนับสนุนฉันไปดูแลบาดแผลของเฟและเหล่าลูกน้องซะพอเช่นนั้นเดียโบก็ตอบว่าจากนั้นข้าจะมอบหมายงานให้เททราซ่าและคนอื่นๆและตอนนี้ ข้าเพิ่งจะได้รับข้อความว่าเทวทูตอีกสี่ตนได้ถูกจัดการไปแล้วพอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะนี่มันเป็นวิธีที่เร็วเกินไปเทวทูตทั้งสี่นั่น ได้ถูกจัดการไปแล้วขอรับ พอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะ แล้วนั่นมันเป็นวิธีที่เร็วเกินไปเทวทูตทั้งสี่ตนนั่นไม่ใช่ว่า เท่ากับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอคล้ายๆกันมันค่อนข้างจะน่าหนักใจที่ฉันสามารถ นึกถึงคาร์ดของระดับจอมมารที่ตื่นขึ้นมาแล้วมาเปรียบเทียบกันเท่านั้น อย่างที่ฉันเป็นอยู่ในตอนนี้จอมอสูรที่ตื่นขึ้นมาเพียงแค่ตัวเดียวมันก็ไม่ใช่ภัยคุกคามแม้แต่น้อยนี่มันก็อาจจะเป็นแค่มุมมองของเวลล่าก็ได้ สิ่งนี้มันก็เกือบจะสมเหตุสมผลแล้วที่เขาปล่อยให้มันเข้ามาอยู่ในหัวของเขาไปรอบๆการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ใช่ว่าฉันจะไปทำอะไรแบบเด็กๆแบบนั้นและฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นและต่อมาริวก็พูดว่างั้นฉันก็ขอฝากด้วยนะ แล้วนายจะไปประจำตำแหน่งข้างฉันไหม พอเช่นนั้นเดียบก็ตอบว่าใช่ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านขณะที่ซ่อนตัวตนของข้าโดยสิ้นเชิง พอเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่าเอาละ standby อยู่เหมือนตอนนี้อย่าให้เทวทูตตนนั้นลูเซียสัมผัสถึงการมีอยู่ของนายแน่นอนครับท่านริมูรุ ตอนนี้ริมุรุก็คิดเกี่ยวกับมันดูเหมือนว่าชิเอลจะสังเกตเห็นการปรากฏตัวของดิอาโบแต่ริมุรุก็ไม่ได้สังเกตเห็นเขาถ้าตัวริมุรุไม่ได้สนใจดิอาโบเดาว่าตัวริมุรุก็ควรจะมีดิอาโบ standby อยู่ในกรณีที่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆและต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรและฉันก็ได้รับรายงานจากลูกน้องคนหนึ่งของฉัน พอริมุรุพูดจบมิลิมก็พูดว่าอย่างนั้นเหรอขอบคุณนะ มันมีรายงานจากเทสรัสซ่าเข้ามาระบุว่าตัวเฟยและเพื่อนร่วมงานไม่เป็นอะไรแล้วขณะที่ริมูรุได้สื่อสารกับมิลิมพวกเขาก็ได้แลกหมัดกันไปพร้อมๆกันแม้ว่ามันจะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างดาบกับคาตานะริมูรุก็ได้บินหลบไปรอบๆในขณะที่ริมูรุเคลื่อนตัวไปรอบๆแรงกดดันเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะดูฉูดฉาดจริงๆสำหรับตัวริมูรุลูเซียที่ทำการโจมตีด้วยเวทมนต์หลายครั้งเห็นได้ชัดว่าเธอสามารถโจมตีได้ในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อไม่ได้ใช้งานผู้พิทักษ์ปราสาทริมูรุก็สามารถดำเนินการกับเธอได้หรือไม่ถ้าตัวริมูรุต้องการเวลาให้มันเหมาะสมริมูรุคิดอยู่นานเชียวก็ได้พูดว่า
น่าเสียดายที่มันทำงานโดยอัตโนมัติ คำทำนายของฉันคือการป้องกันจะถูกจัดลำดับความสำคัญ
พอเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่ามันชัดเจนมากขนาดนั้นเชียวก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ยังไม่จบนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า